โอเคครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกแล้วนะครับทุกท่าน วันนี้ก็ เอ่อเป็นวันเสาร์นะครับ ก็ออกมาเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ถ้ำอาคิโยชิไดนะครับ ในส่วนของประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูถ้ำกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่ที่ ร้านค้าขายของข้างทางนะ ครับ โอเค ไป
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our ugly sweaters. Fa la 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 la. So much better when we're together. Fa la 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 la. Good time.
วันนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะ ไม่รู้ทัวร์มาจากไหนอะค่อนข้างเยอะเลย โอ้ร้านนี้ขาย วันนี้ร้านนี้ขายเหล้าโอ้น่าอุดหนุน
ขวดเปล่าโอ้เขาโชว์เฉย
อ๋อ
คนใน
กินได้สั่งสั่งได้อยู่
เบียร์ก็มีขายนี่สองร้อยเจ็ดสิบ
เบียร์ เออเบียร์ก็มี
อืม
โอ้อันนี้ร้านอาหารใหญ่นะครับอันนี้น่าจะเป็นซุปเปอร์ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวเราแวะนี่กันเนาะ
นู่นเนี่ย นู่นเนี่ยเหล้าไอ้นั่นเนี่ยเหล้าไหเหล้าไอ้
เดี๋ยวขากลับเราแวะนี่กัน
ที่จอกแผงนอก โอ้นี่มีข้าวขาย
โอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรามากินข้าวที่นี่กัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อน โอ้บรรยากาศตอนนี้ ตอนนี้บรรยากาศหนาวมากหนาวหนาวนะ หนาวเลยอ่ะต้องบอกว่าประมาณสัก ต่ำกว่าสิบองศาแล้วตอนนี้หนาวแล้ว นะครับ โอ้ร้านนี้น่ารักอ่ะ ร้านนี้น่ารักอ่ะ
เนี่ยถ่ายรูปได้เหรอถ่ายรูปห้าร้อยเนี่ย
พี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
โอ้ยถ่ายวิดีโอให้เลยครับทีเดียวจบ
โอ้ทีเดียวจบแล้ว
ก็ไปตัดเอา
เป็นร้านของฝากน่ารักมากเลยร้านเนี้ยนะครับดู เนี่ยมีหินหินให้ตักด้วย ตักหินเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เออ หินนี่ให้ตัก สี่ร้อยเยนนะครับ ให้ตักเท่าไหร่ก็ได้ เออ เออดีอ่ะ หินสวยมากเลย นะครับดูใกล้ๆเป็นหิน คริสตัลนี้เขาขัดมาแล้วนะน่าจะ ทำเครื่องประดับได้วันนั้นนี้เป็นน่าจะเป็นร้านที่ทำเครื่องประดับนะครับ แล้วก็เอาหินมาจากในถ้ำมาทำนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันก่อน
นี่ไงหินสองไง
โอ้ เรามาดูรูปปั้น
เออเดี๋ยว
รูปปั้นนี่เป็นรูปปั้นกระปะนะ กระปะ ตัวกระปะคือเทพเจ้าที่ดูแลเออไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศเทพเจ้าเป็นปีศาจที่อยู่ในน้ำนะครับตัวกระปะ มันจะมีแรงก็ต่อเมื่อที่จะเอาน้ำไปหยดใส่หัวมันมันจะมีแรง นะครับถือว่าเป็นสัตว์ในตำนานของประเทศญี่ปุ่นแข็งแรงมากตัวกระปะเนี่ยใครสู้กับมันไม่ได้เลย นะครับแต่ก็แพ้พุทธองค์นะนั่งอยู่ข้างบนเห็นนะ โอเคนักท่องเที่ยว
มาทำเนาะไม้ไผ่ดีกว่า
นักท่องเที่ยวฝรั่งก็มีนะ
อะไรเนี่ย
ไม้ไผ่ ปล่อยมาทำ
แมลงไม้ไผ่
แพงไหมเลย
เห็นบอกมีประโยชน์ไม้ไผ่เขา
โอ้ไอเดียเจ๋ง
ไม้ไผ่เขาแค่นี้แหละประโยชน์ของไม้ไผ่
โอ้ตรงนี้เป็นจุดที่
มีฮอตแมงจีสวน
โอ้อันนี้เป็น
สนใจมากสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ
โอท็อปมากเลย โอท็อป อืม
สวยมาก
นาย ไทจิน
え
ไทจินไทจินเฮ
Oh,
ไทจินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
I I know only สสวัสดีครับ
ฮ่า
เออ
สวัสดีครับวันนี้จีวะ
どうもありがとう
ฮ่า
อ่า
Okay.
เออนี่ไงทางผู้อืม
ฮ่า
อ๋อเขามีถ่ายรูปให้ด้วย
อืม อันนี้น่าจะเป็น เครื่องปั่นน้ำสมัยเก่านะ
อันนี้
แล้วก็เรียนมาทำอะไรเนี่ย
เอาไป
อืม
วางไว้เหรอ
โยนเนี่ย
วางไว้เหรอ
เออเอาเหรียญไปโยนนะครับขอโชคขอลาภหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่รู้ว่าตรงนี้เป็นเครื่องปั่นน้ำนะครับสมัยก่อนแน่เลย อืม ร้านค้าก็พอมีนะ เห็นว่าด้านหน้ามันเป็นแหล่งกันดารแต่จริงๆแล้วข้างในก็คือ ยังมี
ชิ้นหมูเลย
ของขายอยู่
กินบ้าอะไรขนมเราขนมหวาน
นี่ที่ขายร้อยเยนเองอ่ะ หิน
หินหยก ไม่ใช่หินหยกนะหินที่เขาตัดไปจากในถ้ำอะไร
หินในถ้ำไงหินหินย้อยไงที่มันสวย
อืม
คุณจะมาคุณจะมาไปหยิบหินในถ้ำไม่ได้นะคุณต้องมาซื้อข้างนอกนะ
<laughs> ไอติมห้าร้อยเยนเนี่ยซื้อได้อยู่
มันเล่นหินในถ้ำเลย
แกนี่หยิบของฟรีไม่ได้นะ
ไอติมห้าร้อยเยนซื้อได้อยู่
หนาวหนาวกินไอติม
ไหว
นี่ไงลูกชิ้นปิ้งมีอยู่นี่
เงิน
ไหนใช่เรา
เนี่ย เออ
กินหลายรอบ
นี่น้ำน้ำส้มน้ำส้ม แบบนี้แรงสางเลยเลย
เออ นี่นี่นี่ในตู้เย็นเห็นไหม
นี่ไงนี่ชิง
นี่อาซาฮีนนกิรินก็มีนน
อืม
ของเท่
เออ ลมเย็นอู้ลมมาจากไหนวะ
นี่ไง จองแนนเอ๊ะ
นี่นี่นี่ของวิ่งเนี่ย
เออ
ในชื่อว่า
พี่ เข้าใจแล้วที่เขาบอกว่า
สวยนะ
โอ้แพง เออเคฟน่าอร่อยว่ะเคฟเท่าไหร่วะ
โอ้สามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมาครับ
เออ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา รู้เรื่องมาแล้วเจ้า
เก็บผมเข้าใจแล้วที่ เอ่อเขาเตือนมาว่าถ้าจะมาเที่ยวถ้ำควรที่จะมาเที่ยวหน้าร้อนมันจะเย็น อันนี้เที่ยวหน้าหนาวแล้วผมได้กลิ่นหนาวจากในถ้ำออกไปข้างนอกเลยหนาวมากเลยวันนี้
อืม
นะครับในถ้ำนี้นี่น่าจะหนาวยิ่งกว่านี้เดี๋ยวเราถึงด่านแล้วทางเข้าประตูถ้ำแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเสียเงินค่าเข้ากันไป
อืม อืมลมทะลุจากถ้ำมา ขึ้นข้างบนก่อนไหม เช็คเช็คข้างบนก่อน เผื่อมี อะไรดูก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำ
ดูน้ำที่ไหลมาจากในถ้ำ
นี่ไงเราลงไปเอาหินในน้ำได้เนี่ย
น้ำโคตรใสเลย นะครับ บรรยากาศก็ดีมากเลย ต้องบอกว่าหนาวมากเลยพอถึงหน้าถ้ำจริงๆแล้วหนาวนะครับไม่น่าเชื่อ บรรยากาศสุดยอดเลย
ต้นไม้แดงนี่
โอเคเดี๋ยวเราไปจ่ายค่าทางเข้ากัน ดูนะครับ น้ำน่าจะไหลทั้งปีนะ ถ้ายิ่งจะเป็นหน้าฝนเนี่ยน่าจะน้ำค่อนข้างเยอะเลย น้ำใสมาก อ๋อ คิดดูเลย น้ำใสจนแบบอือ และยิ่งอากาศตอนนี้ยิ่งหนาวมากเลย พาไปให้หนาวไปอีกเลยในถ้ำ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับ ได้ถึงแล้วได้ถึงทางเข้าแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าถ้ำ อากิโยไดแล้วนะครับก็เดี๋ยว เห็นไหม น้ำโคตร สีเขียวเลยอะนะครับมรกตเลยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับวันนี้อากาศเย็นมากเลย นะครับแล้วก็เดี๋ยว เดินไปถ้ำเอ่อมีความยาวประมาณ เกือบสองกิโลนะครับเข้าไปในถ้ำก็จะมีหินงอกเอ่อหินงอกหินย้อยอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับแล้วก็ เขาบอกด้านในอ่ะถ้าเอาไฟเพื่อไปส่องอ่ะจะประกายสวยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปดูความสวยกันนะครับแต่รับรองว่าเย็นมากเลยเนี่ยผมบอกได้เลยเย็นจริงๆครับโอเคไป ในถ้ำนะครับเดี๋ยวเรา ข้างในถ้ำจะมืดแล้ว นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเรื่อยๆเลย โอ้ถ้ำใส่ ใส่หีบตังนะครับเก่ามากเลย สนิมขึ้นเต็มเลย นะครับอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป ด้านใน ด้านในมืดเลยนะ สวยอะ อะไรเอ่ย
ก็เย็นอยู่นั่น
กระปะอะ
ฮะ
น่าจะเป็นกระปะ ดูที่ผมส่องไฟไปนะมันจะเป็นหินยอกงอกหินย้อยที่ที่ที่หล่นลงมานะจะเป็นหินปูนนะครับก็มาเกาะแล้วก็จะมี เอ่อในส่วนของหินงอกหินย้อยตลอดเนี่ยในถ้ำก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ ผมว่าข้างนอกที่เขาขายอัญมณีขายหินนะก็น่าจะเอามาจากในในในถ้ำนี้แหละ นะครับ ก็คงประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับถ้ำมีค่อนข้างยาวอยู่
Blue ceiling. As the sunlight from the entrance.
อ่าโอเค
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงเอ่อในส่วนของเอ่อที่เป็น เมเจอร์ของถ้ำนะครับจะเป็นลานหินที่มีน้ำเตาะลงมานะครับ ดูนะครับเป็นไงบ้างนะครับ สวยขนาดไหน โอ้โห ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางที่มีน้ำไหลผ่านแล้วก็น้ำก็เซาะลงมานะครับทำให้เกิดเป็นเอ่อร่องรอยของน้ำที่มันไหล ลงมาในอ่างนะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับไม่เคยมาเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอีก อันนี้เอ่ออันนี้เขาเรียกว่าห้องโถงใหญ่นะครับเอ่อบิ๊กรูม นะครับในถ้ำนะครับโอ้โห มองดูแล้วกว้างมากเลย อันนี้เรียกว่าบิ๊กรูมนะครับ โอ้อันนี้เป็น เป็นประกายเลยเหมือนเพชรเลยนะครับตรงนี้ นะครับโดนแสงนี่แวบวับแวบวับเลย สุดยอดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหินทรายนะครับ
ไม่ต้องพากเลยเสียงที่เข้านี่ได้ภาคเนี่ย
เคปล็อกนะครับอันนี้ ไปไปต่อเลย โอ้ดูที่ป้ายนะครับจุดแดงๆนั่นคือที่เราอยู่นะครับ แล้วจุดตรงนี้เราคือเราขึ้นมานะครับ สรุปแล้วถ้ำเนี่ยมีทะลุออกได้นะ มีอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ โอ้ เป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ ด้านบนสุดนะครับของถ้ำแต่ผมเพิ่งรู้ว่าตรงเนี้ยเราจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งลิฟต์นะครับเดินขึ้นมานั่งลิฟต์ขึ้นไปเนี่ยแปดร้อยเมตรเออแปดสิบเมตรนะครับเพื่อที่จะไปเที่ยวในสุสานหิน นะครับเอ่อ ตรงเนี้ยนะครับเป็นลานหินกว้างนะครับและตรงข้างล่างก็เป็นทางอีกทางที่ทะลุออกไปข้างนอกได้นะครับแต่เราไปเที่ยวตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เรียกว่าอาคิโยชิได นะครับส่วนในถ้ำเนี่ยเรียกว่าอาคิโยชิโด นะครับไปเดี๋ยวเรา ไปดูกัน โอเคครับตะกี้เนี่ยเราขึ้นลิฟต์มาแล้วนะครับประมาณแปดสิบเมตรขึ้นมาจากชั้นใต้ดินนะครับซึ่งเป็นถ้ำนะครับก็มีลิฟต์ในถ้ำโดยอูทันสมัยนะครับขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูสุสานหินนะครับอาคิโยชิไดนะครับด้านในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยโอเคครับ โอเคตอนนี้เรามาถึง ยอดเขาแล้วโหหอบเลยนะครับวันนี้ฝนตกด้วยนิดนึงนะครับตอนนี้อยู่ที่ อากิโยชิไดนะครับก็จะเป็นสุสานหินนะครับก็เต็มทั้งลานเลยนะครับนี่ไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไงนะครับแล้วก็ภูเขาเนี่ย เอ่อสามร้อยหกสิบองศาวิวสวยมากเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับโอ้ ดูด้านล่างนะครับมาดูด้านล่าง จะเห็นสุสานหินทั้งหมดนะครับเขาเรียกสุสานหินอากิโยชิได โอ้สุดยอดเลย เย็นมากเลยช่วงนี้ อาหารขึ้นมาอยู่บนเลย ยอดเขาอะ ต้องไปที่ นักท่องเที่ยวเต็มเลย อันนี้เป็นหิน ย้อยลงมาจากข้างล่างข้างบนข้างล่างนะครับ นะครับ เรามาถึงจุดไฮไลท์ นะครับ อีกที่หนึ่ง ส่วนของใต้อุโมงค์นะครับ ก็จะมี ทางเดินยาวๆ แล้วก็ เหมือนเขามโนขึ้นมาว่าเป็น นอกโลกนะครับ เป็นการ ระเบิดของภูเขาไฟแล้วก็เกิดอะไรสักอย่าง ครับโอ้ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดินมาไกลอ่ะ ออกมาจากถ้ำแล้ว
เดี๋ยวพี่
โอเค ตอนนี้เราออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะไปไหนต่อนะครับ ตอนนี้ออกมาจากถ้ำอากิโยชิไดแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเราออกไปเที่ยวอีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย